せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ภรรยาสุดหวง บทที่127ยังพูดเรื่องอื่นอีกหรือไม่ เงียบไปเนิ่นนาน เขาจึงเปิดปากอีกครั้ง องค์ชายหกบอกว่าตอนคัดเลือกสาวงามในปีนี้ เขาจะขอพระราชทานสมรสกับฮ่องเต้ ถามคุณหนูช่วยว่านางดีใจหรือไม่ เสียงของคุณหนูเบายิ่ง จนผู้น้อยไม่ได้ยิน แต่องค์ชายหกฟังแล้วเบิกบานใจยิ่งนัก สี่เจียเอ่ย สีจิ้นหัวเราะ ญาติผู้น้องคนนี้ของเขารู้กาลเทศะยิ่ง ชาติก่อนผัดผ่อนงานแต่งไปหลายเดือน ชาตินี้มั่นใจว่าไม่มีทางเป็นชายาของเขาได้แล้ว ก็รีบตอบรับคำสู่ขอของน้องหกทันที สายตาแหลมคมไม่ต่างอะไรกับฟู่หลง เพียงแต่ฟู่หลงแต่งเข้ามาแล้ว ก็รักเดียวใจเดียวกับเขา กตัญญูต่อมารดา ช่วยเหลือเขาดูแลน้องชาย ช่วยหวั่นเล่า ชาติก่อนเขานึกว่านางแต่งให้กับน้องหกแล้ว ก็จะอยู่ร่วมกับน้องหกดีๆ ตอนนี้มานึกดูแล้ว สีจิ้นไม่อาจรับรองได้ว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นจะเป็นความจริง ออกไปเถอะ ต่อไปจับตาความเคลื่อนไหวของคนสกุลช่วยทุกคนไว้ สีเจียไม่ได้จากไปทันที ลังเลครู่หนึ่งก็เอ่ย จะให้จับตามองท่านใต้เท้าเสนาบดีด้วยหรือ สีจิ้นหมุนกายไปแล้ว ได้ยินคำพูดนี้ก็ร้องอืมรับคำหนึ่ง เรือนฝูฉุย ฟู่หลงเพิ่งอาบน้ำเสร็จ กำลังจะออกจากถังไม้ ก็ได้ยินเสียงสาวใช้เล็กทางด้านนอกเรียกท่านอ๋อง ฟู่หลงส่งสัญญาณให้หลันเซียงกับเหมยเซียงออกไป หดไหล่กลับลงน้ำ มองบุรุษที่เดินเข้ามา ยิ้มบางก่อนเอ่ย ท่านอ๋องพูดคุยเสร็จเร็วเพียงนี้หรือ ผมของนางสยายาวดุจน้ำตก ใบหน้างามล้ำ รอยยิ้มเปี่ยมเสน่ห์ สีจิ้นชื่นชอบยิ่ง อารมณ์เบิกบานขึ้นมาหลายส่วน ชายหนุ่มถอดเสื้อผ้าก้าวเข้ามาในถังน้ำ ช้อนนางมานั่งบนตัก หนงหนงอาบเสร็จแล้วหรือ เช่นนั้นช่วยข้าเช็ดตัวหน่อย ฟู่หลงไม่โง่ นางเห็นได้ชัดว่าวันนี้สีจิ้นมีเรื่องหนักใจมาตั้งแต่อยู่ในจวนสกุลชุย แต่เขาไม่บอกนาง สกุลชุยก็เป็นบ้านมารดาเขา นางไม่กล้าบุ่มบามสอบถาม ได้แต่แซงไม่รู้อะไร ฟู่หลงหยิบผ้าเช็ดตัวที่พาดอยู่บนถังขอบไม้ มือหนึ่งยันไหล่สีจิ้น อีกมือเช็ดอกให้เขา ข้างนอกฟ้ามืดมิด แสงตะเกียงในห้องส่องสว่างส่องให้เห็นรอยแผลเป็นหลายแห่งบนร่างชายหนุ่มอย่างชัดเจน นอกจากบาดแผลจากธนูตรงไหล่ซ้ายที่เคยรับแทนนางแล้วนั้น บาดแผลจุดอื่นก็จางลงไปมาก นึกได้ว่าท่านอ๋องที่ดูเหมือนมีอำนาจเรียกลมเรียกฝนได้นั้น ที่จริงก็ไม่ได้มีชีวิตราบรื่นสมปรารถนาทุกเรื่อง ยิ่งมองรอยย่นน้อยๆบนหน้าผากเขา ฟู่หลงก็ยิ่งเช็ดร่างเขาอย่างอ่อนโยนมากขึ้น เสร็จแล้ว ท่านอ๋องหันหลังสิ ข้าจะถูหลังให้ท่าน สีจิ้นหลับตาเสพสุขเต็มที่ ยามนี้ลืมตาขึ้นมา เห็นใบหน้านางแดงละมุน มีหยดน้ำกับหยาดเหงื่อเกาะอยู่ งามสะครานเย้ายวนใจ เขาก็ยื่นมือไปโอบนาง จูบหน้านางเอ่ย หนงหนง เจ้าชอบข้าหรือไม่ เขาพลันถามขึ้นมา ฟู่หลงกัดริมฝีปาก มองเขาอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่ชอบ หัวคิ้วของสีจิ้นขมวดขึ้นมาทันที ล้อเล่นต่างหาก ไฉนท่านอ๋องจึงนึกว่าเป็นจริงได้ ฟู่หลงรีบเอ่ย กล่าวแล้วก็หอมใบหน้าเขาฟอดนึงอย่างเขินอาย ดวงตางามชำเลืองมองค้อนเขาแวบหนึ่ง จากนั้นก็หลุบเปลือกตาลง คล้ายอยากเอื้อนเอ่ยแต่ไม่กล้า สีจิ้นไม่ได้เอ่ยอะไร ร่างกายกลับมีปฏิกิริยาขึ้น เขาหน้าเกรงขามเหมือนเสือร้าย ฟู่หลงทำท่าจะหนี กลับถูกสีจิ้นดึงกลับมาอย่างป่าเถื่อน เพียงพริบตาก็บุกยึดครอบครองสำเร็จ ต่อให้คนทั้งสองสนิทสนมกันเช่นนี้มาหลายครั้งแล้ว ฟู่หลงก็ไม่อาจปรับตัวรับได้ทันที แหงนหน้าขึ้นน้อยๆ ปากแดงเผยอออก วิงวอนโดยไร้เสียง ครั้งนี้สีจิ้นไม่ได้รีบร้อนทำขั้นต่อไป เขาจูบคอนางอย่างอ่อนโยน ค่อยๆเลื่อนปากมาที่ใบหน้านาง ถามแช่มช้า เช่นนั้น หนงหนงชอบข้าตอนใด อย่าหลอกข้า พูดตามความจริง ดวงตาของฟู่หลงผุดไอน้ำพร่างพราย ทำให้สีจิ้นไม่อาจมองเห็นได้ชัด ชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่หรือ ฟู่หลงบอกไม่ถูก นางชอบสีจิ้นหรือไม่ ต้องชอบสิ ก็เมื่อตอนที่นางชอบสีเยี่ยน สามีของนางหล่อเหลาเก่งกาจ มีอำนาจทั้งยังดีต่อนาง นางจะไม่ชอบได้อย่างไร แต่ฟู่หลงรู้ว่าคำว่าชอบที่สีจิ้นเอ่ยนั้น เป็นความรู้สึกที่ยามคนได้ครอบครอง ก็หวานล้ำเกินอื่นใด เมื่อสูญเสียไปก็ปวดร้าวสุดทรวงในเช่นกัน ตอนนี้นางมีความสุขดี แต่ถ้าวันใดสีจิ้นไม่อยู่แล้ว หรือเขามีสตรีอื่น เหมือนชาติที่แล้วที่ฉีเช่อทำกับพี่สาวนาง นางจะปวดร้าวสุดทรวงหรือไม่ ฟู่หลงคิดว่าไม่ ดังนั้นนางยังชอบสีจิ้นไม่พอใช่หรือไม่ แต่นางจะบอกตามความจริงได้อย่างไร ในหัวมีความคิดมากมาย ทว่าก็แค่ชั่วพริบตาเท่านั้น ภายใต้การจับจ้องอย่างคาดหวังของสีจิ้น ฟู่หลงก้มหน้าลง ข้า มองข้ายามเอ่ย สีจิ้นเชยคางนางขึ้น ฟู่หลงมองค้อนเขา ดวงตาอ่อนโยนขึ้นมา เอ่ยรำลึกเสียงเบา หลังพระราชทานสมรสแล้ว พวกเราอยู่บนเรือสำราญ ข้าขู่ว่าจะโยนด้ายอายุยืนที่ร้อยให้ท่านอ๋องทิ้งไป ตอนนั้นท่านอ๋องจับมือข้าไว้แน่น ข้าก็เริ่มชอบท่านอ๋องแล้ว ข้ากลัวไม่อยากมีลูก ท่านอ๋องยอมให้ข้าเลี่ยงการตั้งครรภ์ ข้าก็ชอบท่านอ๋องเพิ่มขึ้นอีกนิด กระทั่งท่านอ๋องรับธนูแทนข้า ข้าก็ยิ่งชอบท่านอ๋อง ชอบท่านมากๆ นางประคองใบหน้าของเขา สายตากวาดมองใบหน้าหล่อเหลาเย็นชาของเขา ชอบถึงขั้นอยากอยู่กับท่านอ๋องไปทุกชาติภพ ไม่ต้องการแยกจากท่านอ๋องตลอดกาล ลูกกระเดือกของสุยจิ้นขยับ ท่านเล่า ท่านอ๋องชอบข้าหรือไม่ เริ่มชอบข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ฟู่หลงถามเสียงเบา นางขยับมาซุกในอกเขา น้ำที่ท่วมถึงไหล่นางลดระดับลง เผยให้เห็นภาพงามตาวับวับแบมแบม มือหนึ่งของนางเกาะไหล่เขา อีกมือลูบไล้ใบหน้าเขา ปากเอ่ยคำพูดคล้ายล่อลวงคน ดวงตาสุกใสเปี่ยมรักอ้อยอิ่งมองเขาอย่างยั่วเย้า ช่างเหมือนปีศาจจิ้งจอกที่ออกมาร่อนเร่ยามดึกดื่น ล่อลวงวิญญาณของเขาโดยเฉพาะ เขาชอบนางตั้งแต่เมื่อไหร่ สุยจิ้นจำไม่ได้แล้ว เขาก็ไม่มีแก่ใจจะไปหวนคิดถึง ปรากฏปากก่อนกดสาวน้อยลงไปในถังน้ำ ยากจะหายใจออก ก็ไม่ต้องหายใจ ฟู่หลงมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา นางเพียงหลับตาลง วิญญาณคล้ายหลุดลอยออกไป เสมือนเรือลอยละล่องที่ไม่อาจเทียบฝั่งได้ คืนนี้สีจิ้นมีท่าทางผิดแปลกไป เมื่อก่อนเขาชอบเอ่ยวาจาเหลวไหลเย้าแหย่นาง จงใจให้นางอับอายเกินกว่าจะฟัง แต่สีจิ้นยามนี้กลับไม่เอ่ยอะไรสักคำ กระทั่งลมหายใจก็ยังราบเรียบสม่ำเสมอ ขณะที่สลึมสลืออยู่นั้น ฟู่หลงคล้ายเห็นความสุขุมในดวงตาเขา ไม่ทราบว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แต่นางก็ไม่มีโอกาสสอบถาม สิ่งสุดท้ายที่สติสัมปชัญญะทำก่อนหลับไป ก็คือเติมเต็มความหรรษาให้เขา นางหลับไปเพราะเหนื่อยล้า สีจิ้นเช็ดกายคนทั้งสองแล้ว ก็นอนมองหัวเตียงมืดมิด ไม่รู้ว่าเมื่อใดจึงหลับไป ท่ามกลางความสับสนเลือนราง เขาพลันปรากฏกายที่ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง ที่นี่คล้ายว่าเขาเคยมาเยือนแล้ว สีจิ้นบังเกิดลางสังหรณ์ไม่ดีขึ้นมา กำลังจะจากไป ท้ายทอยก็มีเสียงลมแล่นหวีดร้อง เขาหันกลับไปมอง เห็นเงาดาบวาบผ่าน แม้คิดหลบหลีก ดาบล้ำค่าเล่มนั้นเกือบเฉือนคอเขาอย่างง่ายดาย เสมือนตัดหยวกกล้วย ที่แปลกก็คือเขาไม่รู้สึกเจ็บ เพียงมองใบหน้าบิดเบี้ยว ดวงตาแดงฉานของน้องหกคล้ายอยู่ในห้วงฝัน เขาอยากถามน้องหกว่าเหตุใดต้องฆ่าเขา ธนูแหลมคมดอกหนึ่ง พลันพุ่งปักอกน้องหกโดยไร้สัญญาณเตือน ราตรีดำสนิทดุจน้ำหมึก สีจิ้นลืมตาขึ้น มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เขายกมือขึ้นแตะหางตา สัมผัสได้ถึงความเย็นชื้นเล็กน้อย ไม่ได้ฝันเช่นนี้มานานเพียงใดแล้ว นั่นเป็นน้องชายแท้ๆของเขา เป็นน้องชายที่ตอนเด็กเขาชอบรังแกหยอกล้อเล่น สอนขี่ม้าเขียนอักษรด้วยตนเอง เป็นน้องชายที่มีสายเลือดเดียวกับเขา เขานึกมาตลอดว่าน้องหกถูกคนใช้อำนาจหลอกล่อ จึงลงมือกับเขา เขาสาบานว่าชาตินี้จะจับคนผู้นั้นมาให้ได้ พี่น้องจะได้ไม่ต้องเข่นฆ่ากันอีก แต่วันนี้เขาพลันพบความเป็นไปได้อย่างหนึ่งขึ้นมา น้องหกของเขาอาจจะถูกสตรีหลอกลวงถึงได้สีจิ้นยิ้มเหยาะตนเอง เขายอมให้น้องหกลงมือกับเขา เพราะต้องการอำนาจยังจะดีกว่าทำเพื่อสตรีจอมปลอม เช่นนั้นยังทำให้น้องหกดูทรงภูมิกว่า แต่ไม่ว่าจะทำเพื่ออำนาจก็ดี เพื่อสตรีก็ดี ชาตินี้เขาจะจับคนผู้นั้นมาให้ได้ ทำให้มันอยู่มิสู้ตาย ไม่มีใครสามารถปั่นหัวพวกเขาพี่น้องได้อีกแล้ว เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ช่วงเช้าอากาศเย็นหนาวอยู่บ้าง กลางวันอุณหภูมิกำลังดี อบอุ่นแล้วก็ไม่ร้อนเกินไป ฟู่หลงถือโอกาสตอนส่งของขวัญเทศกาลไหว้พระจันทร์ พาเจินเกอเอ๋อกลับบ้านเดิม ฟู่เป่าได้ข่าวแล้วก็พาต้าหลางมาหา สองพี่น้องเดินไปเรือนของฟู่ซวน ตอนนี้ในสวนมีซุ้มองุ่นม่วงที่สุกงอมกำลังดีอยู่ สาวใช้เล็กจัดโต๊ะวางน้ำชา และเก้าอี้หวายไว้ด้านข้างซุ้มองุ่นแล้ว ฟู่หลงเข็นเจินเกอเอ๋อไปที่นั่น นั่งลงแล้วก็ชี้พวงองุ่น สอนบุตรชายให้รู้จัก นี่คือองุ่น องุ่นของน้าหก องุ่นของนางอร่อยที่สุด พวกเราเด็ดกลับบ้านดีหรือไม่ ดวงตาดำขับของเจินเกอเอ๋อกวาดมองซุ้มองุ่นหลายรอบ ยื่นมือออกไปจะเด็ด น้องชายหิวแล้ว ต้าหลางเกาะรถเข็นไม้มองเจินเกอเอ๋อแหงนหน้าเอ่ยกับฟู่หลงด้วยท่าทางจริงจัง หลานชายผู้นี้มีโอกาสได้เป็นสหายร่วมเรียนของบุตรชายนางในภายภาคหน้า ฟู่หลงยิ้มลูบศีรษะเขาหยอกล้อเสียงอ่อนโยน เช่นนั้น ต้าหลางเด็ดองุ่นสักพวงให้น้องชายได้หรือไม่ ต้าหลางจ้องซุ้มองุ่นเดินไปหาฟู่เป่า ท่านอาอุ้มข้า ข้าจะเด็ดองุ่นให้น้องชาย สมแล้วที่เป็นพระชายาถึงกับกล้าเรียกเด็กน้อยทำงานแทนท่าน เชอะ เห็นแก่หน้าหลานชายตัวน้อยของข้า จะทำงานลำบากให้ท่านสักครั้ง ฟู่เป่าแซงตำหนิฟู่หลง ว่าแล้วนางก็อุ้มต้าหลางไปเลือกองุ่น เจินเกอเอ๋อเห็นแล้วก็ยื่นมือออกมาให้มารดาอุ้ม อยากไปเด็ดเช่นกัน ฟู่หลงยิ้มน้อยๆ ขยับหน้าเข้าไปใกล้ เจินเกอเอ๋อจูบแม่ แล้วแม่จะอุ้มเจ้า เจินเกอเอ๋อรีบประคองใบหน้ามารดา จูบนางฟอดใหญ่ ฟู่หลงอุ้มทารกน้อยไปหาฟู่เป่าอย่างสุขใจ ฟู่ซวนตามอยู่ข้างกายนางอย่างไม่วางใจ พี่สามระวังรากองุ่นบนพื้น ฟู่หลงย่อมรู้ดี ตอนนี้เจินเกอเอ๋อสนใจทุกอย่างรอบกาย เห็นองุ่นก็จะเอื้อมมือไปจับให้ได้ จับแล้วก็ไม่ระวังบีบแตกไปหนึ่งลูก ตอนแรกทารกน้อยตกใจ แต่พอเห็นมารดากับน้าหญิงหัวเราะชอบใจ เขาก็ได้ใจขึ้นมา เล่นสนุกท่าเดียว ฟู่หลงไม่ได้อุ้มเขาไปที่อื่น เจินเกอเอ๋อบีบองุ่นแตกไปหนึ่งพวง ก็อยากบีบพวงอื่นอีก นางเพียงจูบใบหน้าเล็กของเขาเอ่ยห้าม ไม่ได้แล้ว ถ้าบีบอีกน้าหกของเจ้าจะตีเอานะ เจินเกอเอ๋อฟังแล้วก็หันหน้าไปมองน้าหก ทารกน้อยจำคนได้แล้ว รู้ความขึ้นไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นญาติฝ่ายมารดา หรือเสด็จปู่เสด็จย่ากับอาหกในวัง เขาก็ยอมให้อุ้มได้ แต่จะต้องหลอกล่อให้เขาดีใจก่อน ถ้าเจินเกอเอ๋อไม่สบอารมณ์พอดี กระทั่งสุยจิ้นจะอุ้ม เจินเกอเอ๋อก็ไม่ยอม กอดมารดาแน่น คล้ายว่าทั้งชาตินี้จะไม่ยอมแยกจากนาง ฟู่สวนชอบหลานชายคนนี้ เมื่อครู่เห็นเจินเกอเอ๋อหอมฟู่หลง นางก็อิจฉาแล้ว ไม่สนใจว่าจะถูกพี่สาวล้อเลียนหรือไม่ ยิ้มโอทารกน้อย เจินเกอเอ๋อให้น้าอุ้มนะ น้าจะอุ้มเจินเกอเอ๋อไปบีบองุ่น กล่าวแล้วก็ทำไม้ทำมือให้เขาดู เจินเกอเอ๋อฟังเข้าใจ ยิ้มยิงฟันให้นาง พวกสาวใช้ข้างกาย เช็ดมือที่เปื้อนสีม่วงให้เขาแล้ว ฟู่สวนรับหลานชายมาอย่างยินดี อุ้มเขาไปบีบองุ่น เล่นไปได้สักพัก เห็นฟู่หลงไปเล่นกับต้าหลางที่ฝั่งของฟู่เป่า ฟู่สวนเหลือบมองรอบข้าง เห็นพวกสาวใช้ก็ไม่ได้มองมา ก็แอบกระซิบกับเจินเกอเอ๋อ เจินเกอเอ๋อหอมนะครั้งหนึ่งน้าจะป้อนองุ่นเจ้ากิน นางเคยถือโอกาสตอนหลานชายหลับจูบเขา แต่ไม่เคยได้รับจูบจากเจินเกอเอ๋อมาก่อน นอกจากพี่สามกับพี่เขยสาม ได้ยินว่าไม่มีญาติคนไหนที่เจินเกอเอ๋อยอมจูบแก้มก่อนเลย ฟู่สวนอยากลองดู เจินเกอเอ๋อฟังคำว่าจูบเข้าใจ ปลายตามองน้าตนเอง บีบองุ่นเล่นต่ออย่างเบิกบาน คล้ายไม่ได้ยินนางเอ่ย ฟู่สวนอดไม่ได้ที่จะผิดหวัง หลานชายไม่จูบนาง นางก็รีบหอมเขาฟอดนึงอย่างรวดเร็ว เจินเกอเอ๋อมองนางอีก จากนั้นก็กลับไปบีบองุ่นต่อ แต่แค่ยื่นมือออกไป แล้วก็บิดกลับมา ใช้มือน้อยๆที่เปื้อนน้ำองุ่น ป้ายแก้มตรงที่นางจูบเขา ปากคล้ายได้รับรสหวานจากองุ่น เจินเกอเอ๋อเลียริมฝีปาก ก้มหน้ามองมือ ทำท่าจะอมนิ้ว ฟู่สวนรีบเรียกฟู่หลงมาห้ามเขา นางถามมารดาแล้ว เจินเกอเอ๋อสามารถกินองุ่นเล็กน้อยได้ แต่องุ่นของที่นี่ยังไม่ได้ล้าง หลานชายท้องเสียขึ้นมาจะทำเช่นไร สองพี่น้องวุ่นวายกันพักหนึ่ง ค่อยล้างมือเจินเกอเอ๋อจนสะอาด ฟู่หลงป้อนองุ่นให้บุตรชายกินหนึ่งผล ฟู่หลงกลัวทารกน้อยจะน้ำลายไหลยืดกับเถาองุ่นอีก รีบอุ้มบุตรชายไปเรือนด้านหน้าของมารดา ฟู่เป่ากลับไปก่อน ในห้องเหลือแค่พวกนางแม่ลูก ฟู่หลงวางเจินเกอเอ๋อลงบนตั่งให้เขานั่งเล่นเอง นางพูดคุยกับเฉียวซื่อ ได้รู้โดยบังเอิญว่าฮูหยินรองสกุลฉินเชิญมารดาไปเป็นแขกจวนสกุลฉินสองรอบ ก็ประหลาดใจยิ่งนัก ไฉนท่านแม่ไม่เคยบอกข้าเลย เฉียวซื่อมองนางอย่างสงสัย เดิมสองบ้านก็เป็นญาติกัน ควรไปมาหาสู่อยู่แล้วไฉนต้องบอกเจ้า ฟู่หลงลอบมองน้องสาวที่เล่นกับเจินเกอเอ๋ออยู่ ถามเสียงเบา ท่านแม่พาน้องหกไปด้วยหรือ เฉียวซื่อพยักหน้า อาเป่าและซวนซวนเข้ากับอินอี้ได้ดี ข้าพานางไปจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับกองหนังสือทั้งวัน ฟู่หลงตรึกตรองครู่หนึ่งยังคงถาม เช่นนั้นท่านแม่ได้พบพี่ฉินหรือไม่ เฉียวซื่อได้ยินคำพูดนี้แล้ว ในที่สุดก็วางเอี้ยมในมือที่เย็บไปได้ครึ่งหนึ่งลง มองบุตรสาวที่เพิ่งอายุ13 นึกถึงสายตาที่ฮูหยินรองสกุลฉินมองฟู่ซวน ก็กระซิบถามฟู่หลงอย่างตกใจ เป็นไปไม่ได้หรอกกระมัง ฉินอิงไม่ใช่ว่าจะอายุ20แล้วหรือ จากนั้นก็คิดได้ว่าบุรุษกับสตรีอายุต่างกัน 6-7 ปี ไม่นับว่าเป็นอะไร โลกของเฉียวซื่อสว่างเจิดจ้าขึ้นมาทันที นางเคยเห็นฉินอิงมาหลายครั้ง ปีนั้นได้พบเขาในจุดพักม้าก่อนเข้าเมืองหลวง ฉินอิงเกรงใจมีมารยาทต่อครอบครัวพวกนาง ทั้งยังชอบกวนเกอเอ๋อมาก ฮูหยินรองสกุลฉินก็ดูคบหาด้วยได้ง่าย เฉลียวฉลาดเปิดเผยใจกว้าง ถ้าสองสกุลเกี่ยวดองกัน บุตรสาวแต่งไปแล้วก็สามารถอาศัยความสัมพันธ์ของพี่สาวของนาง นับเป็นการเกี่ยวดองกันอีกชั้นหนึ่ง นางเผยสีหน้ายินดีออกมา ฟู่หลงใจเต้นตึกตัก พวกผู้ใหญ่สองบ้านต่างถูกใจกัน เช่นนั้นงานแต่งก็คงมีโอกาสถึง8ส่วนแล้ว นางไม่คุ้นเคยกับฉินอิง น้องสาวมีความคิดเรื่องการแต่งงานไม่เหมือนพี่สาว เชื่อฟังคำสั่งบิดามารดาเท่านั้น ขอเพียงท่านแม่ตกลงกับฮูหยินรองสกุลฉินเงียบๆ อูไปฉียังจะมีหวังหรือ ใกล้ถึงเวลาที่พวกนางเข้าเมืองหลวงในชาติก่อนแล้ว อูไปฉีควรเริ่มสนิทสนมกับน้องสาว ฟู่หลงไม่อยากเปลี่ยนตัวน้องเขย นางคิดเปลี่ยนพี่เขย เพราะรู้ว่าฉีเช่อไม่ใช่คนดี พี่สาวแต่งให้กับใคร ก็ไม่มีทางแย่ไปกว่าแต่งให้เขา อูไปฉีกลับไม่เหมือนกัน น้องสาวแต่งให้เขาแล้วก็มีความสุขดี เช่นนั้นเหตุใดนางจึงต้องมองน้องสาวแต่งให้กับฉินอิง ที่ไม่แน่ว่าจะให้ความสุขกับนางได้ ฟู่หลงคิดอยากเลียบเคียงถามน้องสาวดู ถ้าตอนนี้น้องสาวชอบฉินอิงแล้ว นางก็จนปัญญา น้องหกอายุ13แล้ว ช่วงนี้มีใครที่ถูกใจบ้างหรือไม่ ฟู่หลงดึงฟู่ซวนมาถาม ขณะที่ถาม ฟู่หลงก็จ้องใบหน้าเล็กของน้องสาวเขม็ง ถ้าบิดามารดาโกหก นางอาจจะมองไม่ออก แต่กับพี่น้องคนอื่นกลับไม่มีทางพลาดสายตาไปได้ ฟู่ซวนก็ไม่คิดปิดบังพี่สาวแท้ๆ ตวัดสายตาใส่ฟู่หลง ที่จริงจะเรียกว่าตวัดสายตาก็ไม่ถูกนัก เพราะดวงตาของฟู่ซวนไม่มีแววเดือดดาลชิงชัง คล้ายอาจารย์สอนหนังสือที่ได้ยินนักศึกษาเอ่ยวาจาหน้าขันออกมา ไม่อยากเชื่อแล้วก็ไม่แยแสจะจัดการ ฟู่หลงอึ้งไปครู่หนึ่ง เห็นน้องสาวหันไปเล่นกับเจินเกอเอ๋อต่อ ก็ลอบระบายลมหายใจ ในเมื่อน้องสาวไร้ใจ ฟู่หลงตัดสินใจว่าจะสอบถามเรื่องของฉินอิงจากสวีจิ้น ชาติก่อนนางไม่รู้จักฉินอิง ไม่ได้ใส่ใจเรื่องงานแต่งของเขา แต่สวีจิ้นสนิทสนมกับฉินอิงดี ถ้าฉินอิงมีนางในดวงใจ สวีจิ้นน่าจะทราบ ตอนพบค่ำสวีจิ้นออกจากวังมารับนาง ระหว่างทางกลับจวน ฟู่หลงก็คุยเรื่องการแต่งงานในเดือนหน้าของฟู่โย่ว จากนั้นก็แสร้งทำเป็นถามคล้ายไม่ได้ใส่ใจ จริงสิ น้องรองกับชุยสินใครแก่กว่ากัน ชุยสินแต่งงานแล้ว ท่านน้าไม่รีบร้อนหาคู่ให้น้องรองหรือ รู้ว่าสวีจิ้นชิงชังชุยสิน ฟู่หลงจึงเรียกชื่อซุยฉินเต็มๆสำหรับฉินอิงที่เป็นคุณชายรองสกุลฉิน ยามอยู่ต่อหน้ามารดา นางก็เรียกเขาด้วยความเคยชินว่าพี่ฉิน เมื่อแต่งให้สวีจิ้นก็เรียกขานตามเขาว่าน้องรอง สวีจิ้นรู้เรื่องนี้เช่นกัน นึกถึงท่าทางโง่เขลาของฉินอิง ยามมาขอคำชี้แนะเอาใจสตรีกับเขาแล้ว ก็ขยับไปหอมฟู่หลงฟอดหนึ่ง คงใกล้แล้ว พักนี้เขาไปเยือนบ้านของนางบ่อยๆ ฟู่หลงใจเต้นรัว น้องสาวดูไม่หวั่นไหวอะไร แต่ช่วงนี้น้องสาวไปจวนสกุลฉินมา2 ครั้ง ใครจะรู้ว่าฉินอิงมาใกล้ชิดนางหรือไม่ ท่านอ๋องรู้หรือไม่ว่าเป็นคุณหนูของที่ใด นางถามอย่างอยากรู้ พยายามทำท่าไม่สนใจเกินเหตุ สวีจิ้นกำลังจะตอบ แต่เห็นดวงตาสุกใสของนางเข้าก่อน ก็เปลี่ยนคำพูดเอ่ย หนงหนงอยากรู้หรือ พวกสตรีต่างชอบฟังเรื่องเช่นนี้กัน ภรรยาของเขาก็ไม่ยกเว้น เขาอยากดูท่าทางอยากรู้ของนางก่อน ค่อยตัดสินใจว่าจะขอรางวัลอะไรจากนาง ฟู่หลงเห็นมุมปากเขาอยากขึ้น บอกได้ชัดว่าชายหนุ่มวางแผนร้ายเอาไว้ นางก็แค่นเสียงหึ ก้มหน้าหยอกบุตรชาย ท่านอ๋องไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูด อย่างไรเสียอีกสักพัก ข้าก็ถามจากท่านน้าได้อยู่ดี นี่ก็จริงอยู่ สวีจิ้นขุ่นเคืองอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ เช่นนั้นเจ้าก็รอถามท่านน้าเถอะ ฟู่หลงกำลังร้อนใจ ฟังแล้วก็อดไม่ได้ที่จะกัดริมฝีปาก สีจิ้นเห็นแล้วรอยยิ้มก็ยิ่งกว้างขึ้น ตกกลางคืน เมื่อฟู่หลงอุ้มเจินเกอเอ๋อที่ง่วงเหงาหาวนอน ไปให้แม่นมกล่อมแล้ว เขาก็ค้นเอาตำราเล่มเล็กใต้เตียงออกมา ตำราเช่นนี้เขาเสาะหามาหลายเล่ม แต่ฟู่หลงไม่ได้ยอมร่วมมือกับเขาทุกท่า หากเขาต้องการท่าที่เกินเลยหน่อย ก็ต้องให้นางมีเรื่องขอร้องเขา ฟู่หลงไปแล้วกลับมาอย่างรวดเร็ว ไม่อยากรู้จริงๆหรือว่าคนในดวงใจของน้องรองคือใคร สีจิ้นยิ้มถาม ไม่อยาก ฟู่หลงเอ่ยเสียงเรียบ มุดเข้าผ้าห่มนอน สีจิ้นขยับมาจูบหูนาง ฟู่หลงผลักเขาออก แค่นเสียงแผ่วเบา ข้าง่วงแล้ว ท่านอ๋องอย่าก่อกวนข้า ใครต้องการร้องขอใครมากกว่ากัน เขาไม่บอกนางหนึ่งวัน นางก็ไม่ยอมร่วมมือกับเขาหนึ่งวัน ร่วมหมอนนอนเตียงเดียวกันกับนางมานาน ย่อมรู้นิสัยนางดี เห็นนางเป็นเช่นนี้ก็จนปัญญา เขาคิดจะใช้เรื่องนี้หลอกล่อให้นางตามใจเขา นางกลับนำมาข่มขู่เขาเสียได้ สีจิ้นจ้องสาวงามตีหน้าบึ้งตึงอยู่ครู่หนึ่ง ก็ดึงผ้าห่มออก กดทับนางลงไป เขาชอบก่อกวนนาง แต่ฟู่หลงนอนนิ่งไม่ขยับ เขาอยากให้นางออดอ้อนขัดขืน ไม่ใช่เย็นชาเช่นนี้ เพลิงปรารถนากำลังคุกรุ่น ไม่อยากให้เรื่องเล็กน้อยมาทำลายอารมณ์สุนทรี เขาได้แต่อ่อนข้อให้ก่อน กระซิบบอกชื่อหนึ่งข้างหูนาง ฟู่หลงฟังแล้วก็ยิ้มแย้มเบิกบาน กอดคอเขาด้วยท่าทางยั่วเย้าเปี่ยมเสน่ห์ สีจิ้นทนต่อไปไม่ไหว ซุกไซจากคอเสื้อชุดนอนของนางลงไป
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ